สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงคดีน้องต่อนะคะ ที่หายตัว ปริศนาที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้เราก็ได้ข้อมูลมาเนาะ ได้ข้อมูลมาเขาบอกว่าวันนี้คือวันที่ 29 พฤษภาคม 2566 นะคะ เวลา 9 นาฬิกาตรงนะคะศาลเยาวชนจังหวัดนครปฐมนัดพิพากษาคดีน้องต่อเด็กชายวัย 8 เดือนหายตัวปริศนา ซึ่งมีนางสาวนิ่มแม่เด็กเป็นจำเลย 114 วันยังหาร่างน้องไม่พบนะคะสำหรับใครที่ติดตามข่าวนี้ก็จะรู้แหละว่าเราก็เป็น อีกช่อง YouTube ช่องหนึ่งที่ไปช่วยหาแต่รัชนีจะลงข่าวที่ช่องพี่อ๋อลูกอีสานค่ะตอนที่ไปหาน้องต่อโอ้โหบอกเลยว่า หากัน เกือบเป็นเดือนเนาะเกือบเป็นเดือน หาไปลุ้นไปมันก็มีทั้งคนแบบว่าสร้างกระแสให้เราไปเห็นบ้าง เนาะ กระแส อันแรกก็คือ เราอาจจะลำดับไม่ถูกนะกระแสที่เราไปเจอก็คือมีคนแบบว่าขุด เหมือนหลุมอ่ะเหมือนหลุมแล้วก็ เหมือนฝังอะไรลงไปอ่ะขุดเป็นหลุมแบบเหมือนมีฝังเด็กอันแบบ เล็กๆไม่กว้างเท่าไรเอาเราไปเห็นเราก็แบบขนลุกสู้เลย คือตอนนั้นเราก็ไลฟ์สดด้วยเนาะไลฟ์สดด้วยทำคลิปด้วยแม่เจ้าเห็นแล้วแบบขนลุกมากเราก็คิดอยู่ในใจเอ๊ะ ถ้าขุดไปเนี่ยถ้าเจอเป็นร่างน้องต่อจริงๆมัน จะยังไงเนาะผลสุดท้ายคือขุดลงไปก็ไม่เจอก็คือมีคนสร้างสถานการณ์ตลอดนะคะ เหมือนอยากแกล้งคนที่ค้นหาทีมค้นหาแล้วก็มีอีกสถานการณ์หนึ่ง เอาอะไรนะ กระต่ายมั้งที่เอาไปยัดไว้ตรงวัด ตรงต้นโพแถววัดแล้วก็มีกลิ่นแล้วทีมค้นหาก็ไปหา โอ้โหส่งกลิ่นเหม็น ไอ้พวกเราก็ตื่นเต้นกันจังอันนั้นก็คือแบบ มีคนสร้างสถานการณ์ให้เราตลอดแล้วอีกอย่างก็คือค้นในน้ำค้นหาในน้ำทั้งชุดประดาน้ำ งมสารพัดก็ยังไม่เจอร่างน้องเป็นอะไรที่แบบว่า หลายๆท่านก็สงสัยเหมือนกันว่าน้องหายไปไหน ซึ่งแม่เด็กก็ยังเป็นเยาวชนเนาะ อายุ17ปี เป็นเยาวชนเรา คือมันยังไงล่ะเยาวชนมันก็มีกฎหมายคุ้มครองอ่ะ มันก็จะทำอะไรน้องแม่น้องยากนิดนึง หลายๆคนก็อยากรู้เหมือนกันว่าคดีนี้จะจบยังไง แม่น้องจะลอยนวลหรือว่าแม่น้องจะ ถูกดำเนินคดีเราก็ลุ้นอ่ะไม่ใช่ว่าเราไม่ลุ้นนะเราก็ติดตามข่าวอยู่ที่แรกก็คิดว่าข่าวจะเงียบนะคะแต่ทีนี้พอได้ข้อมูลมา วันนี้ศาลเยาวชนเขาก็นัดเนาะ ศาลเยาวชนนะคะ ศาลเยาวชนนครปฐมนัดพิพากษา โอเค เราจะได้รู้ว่าคดีน้องต่อเด็กชายวัย8 เดือนเนี่ย จะเป็นยังไงจะไปถึงไหนเดี๋ยวถ้าเรามีข้อมูลอีกแล้วเราจะมานั่งเล่าให้ FC ฟังนะคะว่า คดีน้องต่อเนี่ยจะไปถึงไหนอะไรยังไงเนาะหลายๆคนก็ คิดว่า ข่าวนี้แม่สบายลอยตัวเลยนะคะเป็นคอมเมนต์จากท่านผู้ฟัง บางคนก็บอกว่าร่างน้อง คงโดนอะไรกินหรือเปล่าถึงหาไม่พบแม้กระทั่งในน้ำคนงมกัน แทบพลิกแผ่นดินหามันแปลกนะจริงค่ะจริงค่ะ แต่ก็อยากวิจารณ์เหมือนกันนะแต่ว่าก็กระทบ <laughs> มีคนบอกว่าลืมไปเลยจริงค่ะจริง มันก็นานแล้วเนาะเราก็คิดว่าจะไม่มีอะไรแบบ คืบหน้าเหมือนกันนะ นี่แสดงว่าแม่ไม่ใส่ใจดูแลลูกตัวเองเด็ก8 เดือนถ้าแม่ดูแลใส่ใจเด็กมันจะหายอย่าไปโทษใครต้องโทษตัวเอง <laughs> อันนี้เป็นคอมเมนต์ของท่านผู้ชมเนาะ ถ้าไม่เอาลูกฝังดินก็คงโยนลงน้ำแล้วตัว มงคลก็คงกินซากน้องไปแล้วแฮชแท็กจิตใจมนุษย์ยากแท้อย่างถึง เรามีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์เลยเนี่ย แล้วทีนี้คิดว่า แม่เขาคงไม่ฆ่าลูกหรอกแต่เราไม่รู้ว่า เขา เอาลูกไปไว้ที่ไหน คือการค้นหานะมันค้นหาทั่วบริเวณนั้นแล้วนะ ทั้งในน้ำทั้งบนบกคือเราก็ไปค้นหาด้วยล่ะหายังไงมันก็ไม่เจอ เนาะ เหมือนมันไม่มีมูลเหมือนเราเหมือนทีมค้นหาเหมือนคนที่ไปช่วยคนก็คือแบบว่า ค้นไปแบบทำตามหน้าที่อ่ะเหมือนมันไม่มีมูลเลยอ่ะ ไม่รู้เลยว่าน้องอยู่ตรงไหนอะไรยังไง ในใจคิดว่าเขาไม่น่าจะฆ่าลูกหรอกเขาน่าจะเอาลูกไปไว้ตรงไหนสักแห่งนะ หรือยังไง เราก็ไม่รู้เหมือนกันอีกอย่างแม่เด็กก็ปากแข็งแล้วก็เป็นเยาวชนด้วยมันก็ หลายๆอย่างแม่เด็กก็ไม่ยอมพูดสักที นะจ๊ะ ที่แรกก็บอกว่าโยนลูกลงน้ำเบิ้ง อะไรเด้งโอ้สารพัด อ่ะ สำหรับคลิปนี้จบก่อนนะคะยังไงก็อย่าลืมติดตามข่าวน้องต่อกันนะคะถ้ารัชนีมีข้อมูลอะไรเด็ดๆจะเอามาเล่าให้ฟังนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ